สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม สรุปโค้งสุดท้ายนะครับผม ของลาวพัฒนา ของวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 เลขราชทำเสร็จแล้วนะครับผม ก็เลยรีบลงให้ FC ดูนะครับผมเป็นแนวทางไว้ นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขราช ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอ FC ทุกท่านมีแต่ความโชคดีครับ รวย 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 รวยทุกท่านครับผม ครับผม ก่อนที่ไปดูตัวเลขโค้งสุดท้ายกันก็ ย้อนมาดูคลิป EP 1 ก่อนนะครับผม EP 1 นะครับผม เราคุยกันค้างไว้นะครับผม นี่ครับเลขราชคัดมาให้แล้วนะครับผมคัดมานะครับ ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คู่ อันนี้คือยังไม่ได้คัดนะครับ แต่เป็นการแยกมาจากกลุ่มใหญ่ที่ผูกไว้เป็นหยาบๆนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีรอยติ๊กนะครับรอยติ๊กติดดาวนะครับ ติดดาวและรอยติ๊กด้วยปากกาน้ำเงินนะครับ ก็มีที่ 51 52 53 54นะครับที่ติ๊กนะครับ แล้วก็วงเล็บไว้ว่า เมื่อวานเขียนว่าล่างนะครับอาจจะมาล่าง นะครับ21 31 41ครับผมก็เป็นรูปตัว L ตามนี้นะครับ แล้วก็มี 32 34 24นะครับ34 24ที่ติ๊กให้ดูใหม่นะครับ ติ๊กใหม่ก็มีแค่นี้ครับมีแถวนี้นะครับแล้วก็มี 32 34ส่วนเมื่อวานนะครับที่เราแต้มสีไว้นะครับก็ยังเป็นรูปคงเดิมอยู่ แต่เลขนาคราชนะครับเห็นเลขนาคราชวงกลมไว้นะครับ81 28 38 48นะครับอย่างนี้ครับ 81 2 81 82 83นะครับวงกลมไว้นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่ออกคลิปไปนะครับ นะครับหลักร้อยนะครับเลขราชวางไว้804นะครับหลักร้อย804นะครับ เมื่อวานเน้นไปที่3นะครับเน้นไปที่3นะครับ วันนี้เพิ่มไปที่8นะครับ8ก็มีทั้งหมดอยู่13ครั้งที่ชนนะครับ พอๆกับ3นะครับ จำตัวเลขไว้ด้วยนะครับผมนะครับตัวนี้คือเพิ่มมาใหม่นะครับเมื่อวานมีอยู่แล้วนะครับคือขีดเป็นบล็อกไว้5นะครับแล้ววันนี้มีตรงนี้ครับ นะครับ ส่วนของเดิมก็ที่มันชนกันก็มี81 82 83นะครับ84นะครับผมนะครับ แถวนี้ที่แต้มสีไว้นะครับ พอเข้าใจนะครับ FC ครับผม มาดูครับผม โค้งสุดท้าย นะครับ EP 2นะครับ EP 2นะครับ เลขนาคราชลาวพัฒนา นะครับ EP 2วันที่17กรกฎาคม2567นะครับ เห็นชัดไหมครับผม นะครับ ชุดคัดเต็มบนล่างนะครับ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 15คู่15คู่ นะครับ แถวบนคือ EP 1ที่เรา คัดออกมาแบบหยาบๆแต่ตัวเลขทั้งหมดนี้ที่ติดดาวไว้ไม่หยาบนะครับเลขราชคัด จากสูตรย่อยแล้วนะครับ แต่เรายังไม่พูดถึงดาวนะครับพูดถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ นะครับ คือของเมื่อวานนะครับ EP 1นะครับ EP 1มี81 85 84 83 82นะครับ เมื่อปิดแล้วเราจะเห็นชัดว่าเลขลาดติดดาวไว้นะครับ ติดดาวไปที่812ดาว853ดาว84ไม่มีดาว ไม่มีดาวก็คือ1ดาวนั่นแหละครับ833ดาวแสดงว่ามาเสมอกันกับ85นะครับ822ดาวเท่ากับ81นะครับ นี่คือ EP 1นะครับ ตอนแรกเลขราชจะเขียนไว้ว่านะครับที่ถูกลบไปตรงนี้นะครับเลขราชไม่มีลิควิดนะครับ ต้องขออภัยที่ดูไม่สวยงามจะเขียนว่าล่างกันบนนะครับล่างกันบน แต่ก็เลยไม่เขียนนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ทีนี้นะครับ10คู่นี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาจากไหนก็มาจากที่เลขราชพูดตะกี้นะครับ ตรงนี้ครับ นี่นะครับผมตรงนี้นะครับ นะครับ ถามว่านะครับผม ทั้ง10คู่นี้นะครับเลขราชเน้นตัวไหน ติดดาวแค่ดาวเดียวครับผม13 13ดาวเดียวเอาเลขราชแล้วมาทำไม มันติดในสูตรสับย่อยครับผมแล้วเข้ามาในสูตรรวมใหญ่นะครับคุม บนล่างเหมือนกันนะครับ กันบนกันล่าง เลขราชไม่อยากให้เสียนะครับไม่อยากให้เสียตัวเลขไป เขียนให้ดูแต่เน้นไว้ที่แถวบนก็คือเน้นไปที่85กับ83เน้นมากสุด รองมาคือ81และ82นะครับ ส่วน10คู่นี้นะครับผมหลัก5นะครับ54 53 52 43 42ครับผม หลัก1ครับ12 13 14 15 32เน้นไปที่ตัวเดียวครับ13เน้นน้อยด้วยครับ ดาวเดียว นะครับ จำได้นะครับ ส่วนรูดบนล่างเลขราชวางไว้8กับ3นะครับ นี่ทั้งแถวนี่คือ8 8กับ3นะครับ ตะกี้นะครับเลขราชบอกว่าหลักร้อยเลขราชวางไว้นะครับ804ร้อยนะครับ8 0เห็นไหมจะเป็น2อยู่แล้วครับ ครั้งที่แล้วนะครับก็เสียดายมากเลยนะครับ บอกว่า902นะครับ ดันไปลงตัวอื่นนะครับผม เลยพลาดไปนะครับ ไม่งั้นก็แตก3ตัวนะครับ 10804นะครับผมใช่หรือเปล่า ย้อนกลับไปดูก็เลย804นะครับ จริงครับผมนะครับ มาดูครับผม3ตัวบนเลขลาดจับอะไรไว้ให้นะครับ8 8 3 8 8 5 8 3 8 8 5 8ครับผม นะครับ ตามสูตรแล้วนะครับผม85กับ83ที่เลขราชชอบสุดนะครับ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับอาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง นะครับถ้า1 1กับ1กับ5ไม่มานะครับ ถ้า1กับ5ไม่มาปุ๊บจะเป็น8 8ทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม นะครับ นี่คือตามสูตรนะครับ เน้นตัวไหนครับผมเน้นไปที่ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเน้นไปที่838 858ครับผม นะครับ จริงๆมันก็เป็นแค่สลับกันกับ10หน่วยเฉยๆนะครับจริงๆมันมีแค่2คู่นะครับ ก็คือ838 838 858นะครับอันนี้ก็เป็นแค่สลับ10กับหน่วยนะครับ เลขราชก็พยายามคัดเน้นคัดสรรมานะครับผมเสิร์ฟให้ FC ดูครับ พยายามแล้วนะครับเต็มที่นะครับ เมื่อเลขราชพยายามแล้วก็ขอให้มันถูกมันโดนครับเข้าทั้ง2 3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะครับเข้าทั้งตัวรูดล่างบนด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอ FC ทุกท่านนะครับอย่ากดเลื่อนอย่ากดข้ามนะครับพยายามดูที่เลขราชอธิบายนะครับ เพราะว่าชั่วโมงการรับชมของเลขราชจะไม่ผ่านกฎกติกาของ YouTube ฝาก FC ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแชร์กันออกไปเยอะๆครับผมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเลขนาคราชด้วยนะครับ ท้ายนี้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีครับผม มีโชคมีลาภนะครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ